บทนำ เหตุการณ์ในรัชสมัยราชวงศ์สุย บ้านเมืองสับสนวุ่นวาย ฮ่องเต้ลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจ ขุนนางต่างเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ ใช้อำนาจบาตรใหญ่ ภัยสงครามลุกลามไปทั่วหัวระแหง ราษฎรยากจนข้นแค้นแสนสาหัส บุรุษถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร สตรีถูกข่มเหงรังแก ทารก และเด็กวัยเยาว์ถูกทอดทิ้ง คนชรากลายเป็นคนจรหมอนหมิ่น แม้แต่ยุทธภพซึ่งสงบสันติมาระยะหนึ่ง กลับมาถึงยุคมารอธรรมมีกำลังกล้าแข็ง สำนักอันดับหนึ่งซึ่งมีชื่อกระเดื่องเลื่องลือ ผู้เป็นเจ้าสำนักมีฝีมือสูงเยี่ยมเทียมฟ้า เป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งแห่งบูลิม ด้วยเพศภัยแห่งคัมภีร์ยุทธสุริยันจันทรา อันเป็นที่หมายตาของงะบรรดาชาวยุทธในที่สุดต้องมาล่มสลายลง เพ็ญ15ค่ำเดือน 8 ซึ่งตรงกับเทศกาลสารทตงชิวในเทียบเชิญ เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพใช้ชื่อว่างานอำลาบูลิมทำลายคัมภีร์ยุทธท่านได้ทำลายคัมภีร์ยุทธลงใต้ผาเทพนิรันดร์พร้อมฝังสังขารของท่านไปพร้อมๆกับคัมภีร์ยุทธสุดยอดวิชา ยุทธภพจึงสงบลงอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ของศิษย์ทั้งห้าของสำนักแห่งนี้ศิษย์ทั้งห้าคนได้รับการถ่ายทอดวิชาตามธาตุทั้งสี่นั่นคือ ดิน น้ำ ลม ไฟ และศิษย์คนหนึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาดาวดึง ซึ่งล้อมรวมจักรวาลเอาไว้ด้วยกัน นอกจากนั้นศิษย์แต่ละคนยังได้รับการถ่ายทอดศาสตร์ทั้งห้าต่างกันอีกด้วย ตามความถนัดอันได้แก่ ศาสตร์โหราพยากรณ์ บทกลอนกวี ดนตรีศิลปะ ตำรับยาโอสถ และอาวุธลับค่ายกล จวบจนกระทั่งวาลีสี่ประโยค ปรากฏขึ้นในยุทธจักรอีกครั้งหนึ่งคัมภีร์สยบกระบวนท่าหนึ่งเคล็ดวิชาดาชนี สุริยันจันทราปรากฏในปฐพี สยบไปหมื่นลีรอยมณฑลวลีสี่ประโยค วิปโยคโศกนาฏกรรมแห่งบูลิม สุริยันจันทราปรากฏผู้ใดกล้าต่อกร ยุทธภพที่หลับไหลมิอาจไม่มีการเคลื่อนไหว ชุดดำลึกลับปรากฏตัวขึ้นในยุทธภพ พร้อมกับฝ่ามือพญายมที่สาบสูญ คนดีคนร้ายไม่อาจแยกแยะ ธรรมะ และอธรรมมิอาจตัดสินได้เพียงชั่วแล่น เมื่อยุทธภพถูกแบ่งออกเป็นสอง มารยึดครองยุทธจักร คัมภีร์ยุทธที่สาบสูญกลับคืนสู่บูลิม บุญคุณความแค้นรอการสะสาง นี่เลือดต้องล้างด้วยเลือด เด็กน้อยผู้หนึ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้ายุทธจักรได้เช่นไร เจ้าจันจือ คือชื่อของเด็กน้อยธรรมดาสามัญผู้หนึ่ง เด็กน้อยผู้ซึ่งไม่ทราบชาติกำเนิดของตนเอง มีสมบัติติดตัวอยู่เพียงชิ้นเดียว นั่นคือหยกเหินลมสลักอักษรคำเดียว หมู่บ้านเย้ยอรุณที่เขาอาศัย ไม่มีส่วนข้องแวะกับยุทธจักรมาก่อน กระทั่งปรากฏชนชั้นอันธพาลปลายแถว เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ จากนั้น เจ้าจันจือ เด็กน้อยกตัญญูเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมน้ำใจ ถูกเหตุการณ์ชักนำเข้าสู่วังวนยุทธจักร กระทั่งได้คบหากับเหล่าชาวบูลิมมากมาย อีกทั้งยังได้รับการถ่ายทอดวิชาจากยอดฝีมือหลายท่าน ชะตาพบพานกับนางมารน้อยสำนักมารซึ่งมีส่วนนำพาเขาเข้าสู่การแย่งชิงคัมภีร์ยุทธสุดยอดวิชาที่หายสาบสูญ ในยุทธจักรแบ่งออกเป็นฝ่ายเทพ และมาร ฝ่ายเทพประกอบด้วย3สำนักใหญ่ หุบเขาผาพยัคฆ์ขาว สำนักเมฆฟ้าพิรุณ ภาคไผ่หลิว โดยมีเส้าหลินเป็นเสาหลักยุทธภพ ฝ่ายมารประกอบด้วย3สำนักใหญ่เช่นกัน สำนักอสรพิษดำ สำนักอินทรีขาว สำนักฝ่ามือโลหิต อีกทั้งยังมี9สำนักเล็กกระจัดกระจายอยู่ตามสถานที่ต่างๆอีกด้วย ในยุทธจักรยังมีคำกล่าวขานสุริยันจันทราปรากฏผู้ใดกล้าต่อกร เทพอสูรจุติปกครองทั่วโลกวานรพยองมังกรสยบเจ้าจันจือ จากเด็กน้อยธรรมดาสามัญผู้หนึ่ง วาสนาในคราเคราะห์ หรือชะตาฟ้ากำหนดทำให้เขามีโอกาสได้พบเจอกับสุดยอดฝีมือที่ซ่อนกาย เหตุการณ์หลังจากนี้ กระบี่วิเศษ คัมภีร์ยุทธ โอสถพิสดารซึ่งต้องผสานระหว่างตัวยาเก้าพิษกรอนวิญญาณ กับดีงูมรกตเก้าหัว ผู้ใดได้กลืนกินจะเพิ่มพลังวัดสูงล้ำสุดยังคาด เทพ และมารมิอาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกัน การห้ำหัน ช่วงชิง แข่งแย่ง จึงมิอาจหลีกเลี่ยง เรื่องราวของเด็กน้อยผู้หนึ่ง เส้นทางของเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้ายุทธจักรได้เช่นไร โปรดติดตามได้ในหนังสือเรื่องจอมยุทธเจ้ายุทธจักร ด้วยจิตคารวะจากผู้เขียน หยกเหิงลม